สวัสดีครับ พบกับช่อง ม่อนซัง ชาแนล ตอนนี้กำลังจะเดินไปรับลูกสาวนะ เพราะว่าช่วงนี้ลูกสาวต้องไปเรียน เดี๋ยวเราจะเดินไปรับลูกสาวนะครับ โรงเรียนลูกสาวก็ ไม่ไกลจากที่นี่ ก็เดินข้ามถนน ข้ามถนนก็ ระมัดระวังด้วย มีรถมีรถมีรถ ระมัดระวังด้วยครับ เราก็จะเดินไปรับลูกสาวกัน เรา เดินไปรับลูกสาวกัน ไปรับน้องม่อน น้องม่อนไปเรียนพิเศษ เรียนพิเศษ จะเดินไปรับลูกสาว วันนี้รถก็เยอะหน่อย ครับไปรับลูกสาวกันดีกว่า เดินข้ามถนนก็ระมัดระวังด้วยนะครับ สวัสดีครับ เจอพี่ที่ทำงานด้วยกัน ผมก็มารับลูกสาวเหมือนกันนะครับ เราก็เดินไป อีกสักแป๊บหนึ่งครับ ก็จะถึง นี่ในซอย เดินไกล เดินก็ไม่ไกลเท่าไหร่ไกลไหมก็ไม่ไกล ใกล้ไหมก็ไม่ไกล แต่ถ้าเดินมาอีกถ้าหน่อยก็ เหงื่อแตกเหมือนกัน เดินเหนื่อยเหมือนกันครับ กว่าจะถึง นี่ก็จะถึงแล้ว จะถึงแล้วแป๊บหนึ่ง นี่ก็ถึงแล้วโรงเรียนสัจจวิทยา นะโรงเรียนสัจจวิทยา รับลูกสาวกัน ผู้ปกครองเด็กๆก็มารับทยอยมารับแล้ว ที่นี่เลิกประมาณ4 โมง ม่อนมาเรียนซัมเมอร์ ก็มีผู้ปกครองหลายๆคนมารับลูกสาว อ้าว สวัสดีครับ ครับผม
ใส่กางเกงขายาว
กางเกงขายาวรองเท้าผ้าใบ
ใช่
โอเคครับ
กระเป๋ามาตามปกติ
ครับผม สวัสดีค่ะ อ๋อเหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลย นะ วันนี้เหนื่อยไหม
วันนี้หนูมีอะไรให้ป้าดูด้วย
เดี๋ยววันนี้เรียนอะไรบ้างป้าถาม
วันนี้หนูเรียนกำไรข้อมือ
กำไรข้อมือ
อังกฤษ
อังกฤษ
คณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์
แล้วก็
อ๋อ
ยันหนูให้ดู
อะไรคะ
ทำหนูทำให้น้อง เดี๋ยวแป๊บนึงหาไม่เจอ
อืม อะไรอ่ะ
นี่ไง
อ๋อร้อย
ร้
อ๋อ
อยเอง
ร้อยเอง
คุณครูมัดให้
ทำเองด้วย อ๋อร้อยเองทำเอง
ใช
อ๋อ่เก่งมากเลย นี่เราก็มาถึง รับตัวเด็กดื้อ <laughs>
นี่ไงป๊าป๊าเก็บไว้ให้น้อง
โอเค ได้
หนูรักน้องที่สุดหนูก็เลยทำมาให้น้อง
อ๋อรักน้องที่สุดเลยอ๋อ
ไม่รู้น้องจะใส่ได้หรือเปล่าน่าจะใส่ได้เพราะว่าน้องเล็กมากเลย
เออ เดี๋ยวเราน้องมาเราค่อยเอามาให้น้องใส่แล้วกัน นะที่เราก็จะเดินไปไหนลูก
เซเว่น
เดินไปไหนนะ
เซเว่น
สาวกเซเว่นอีกแล้ว
เซเว่นอีเลเว่น
สาวกเซเว่นอีกแล้ว โอ้โหดูรองเท้าเขาสิ
ซื้อให้เมื่อคืน
อะไรนะ
ซื้อให้เมื่อคืน
ใครซื้อให้
ป๊าป๊าซื้อให้
อ๋อป๊าซื้อให้
ป๊าป๊า
นี่ตัวอะไรเนี่ย
แพนกวิน
แพนกวิน
ชื่อไข่มุก
ชื่อไข่มุก <laughs> แพนกวินหรือชื่อไข่มุกชื่อไข่มุก
ไข่มุกดำมากเลยเนาะ
อ๋อ
ว่าไข่มุกดำไหม ไข่มุกดำไหม
เริ่มดำแล้ว เริ่มสกปรกแล้วต้องไปเอาไข่มุกใส่เครื่อง
ใส่เครื่องแล้วก็แล้วไข่มุกมันก็ แล้ว
ไข่มุกก็ปั่น
ไข่มุกก็จะตาย
วันนี้เรียนยากไหม
ไข่มุกโดนปั่น ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลย ไม่ยากเลย
ป๊าป๊าคะ
ค่ะ
มาเกินพรุ่งนี้มาค่ะเป็นนักศึกษาไม่เกิน8 โมงนะถ้าเกิ
ไม่เกิน
น8 โมงคือหนูจะไม่ได้ขึ้นเลย
โอเค พรุ่งนี้ก็ตื่นเช้าหน่อย
หลัง ตื่น
แต่พรุ่งนี้ไม่ได้ใส่กระโปรงนะคะครูบอกให้ใส่กางเกง
จ้า นะคะผ้าไบร
ใช่
ครูบอกว่าใส่เสื้ออะไรก็ได้
อ๋อใส่เสื้ออะไรก็ได้
จ้า
มาเจอเพื่อนนะ อ่ะเร็วๆค่ะหนูจะเอาอะไร
ฮักคิว ฮักคิว
ไอคิวโอเคเอาไปด้วย เอาอะไร ฮะ เอาอะไร โอเค เอาอะไรสาวกเซเว่นเอาอะไร โอเคบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย